ไม่ไม่ค่อยไปหากันเท่าไหร่นะครับผม อาจจะอาจจะเลื่อนเจอตอนไลฟ์สดครับแต่ว่า คลิปต่างๆจะไม่ค่อยเห็นกันนะครับ น้องจะบาที่เห็นบ่อยเพราะว่าเป็นสมาชิก ให้กันและกันครับก็เลยก็เลยเด้งขึ้นมาตประจำครับ ลุงยุทธสวัสดีครับลุงยุทธ เดี๋ยว มองหาลุงยุทธก่อนอ่าครับ เดี๋ยวใส่ไปแกให้ลุงยุทธเด้อครับเด้อ นี่ลุงยุทธอยู่ไหนลุงยุทธลุงยุทธ กดกดตรงนี้กดเลย อ่าน้องเพตตี้ ผมอยู่กับน้องเพตตี้ขอบคุณมากครับผม ผมใส่ไปแก หาตรงที่ใส่ไปแกนะครับหาไม่เจอครับ <laughs> แซ่บ ขอบคุณมากครับผม ไหนนอกบ้านลุงยุทธไหนเนาะโอเค อ่าใส่ครับใส่แล้ว ว่าจะไม่ใส่ให้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะหาแต่ว่า แต่ยิ่งช่วงนี้ดราม่าอยู่ครับก็เลยใส่ให้ซึ่งกันและกันครับ แต่ผมจะใส่เฉพาะคนที่ผมรู้จักเด้อครับ <laughs> ผมไม่รู้จักผมไม่ใส่นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ที่มาก็ไม่เรียนผมรู้จักเอาพี่เดือนมาเลยครับพี่เดือน ทักทายกันได้ครับเด้อผม ผมไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะครับผมอยู่ หลัง อีกเครื่องนะครับเครื่องสองเครื่องหนึ่งอ่านครับผมก็เลย เวลาไปกดกุญแจก็จะค่อยๆไปนะครับ <laughs> มื้อนี้เมนูแกงเห็ดครับมื้อนี้แกงเห็ด <laughs> เลิฟแปดจ้าขอบคุณครับพี่เดือนขอบคุณครับทำอะไรกินเนาะฮ่าฮ่า ผมจะแกงเห็ด จุบันเห็ดนะครับเห็ดไข่ภาษาเห็ดมั้งนี่จำว่าอะไรครับ อาจจะเป็นเห็ดไข่มั้งหรือเห็ดอะไรบ่รู้ แต่ส่วนใหญ่ก็ได้เห็ด ภาษาไทยอ่อนครับ <laughs> นี่ครับดอกง่ายสุดนี่ ชาวบ้านเอาเห็ดมาฝากครับก็เลยเห็นกลัวมันเน่าผมก็เลยเอามาล้างทำกินเองสักหน่อยครับ ตามภาษา อยู่มอมแม่กับเจ้าลีโอครับผม ส่วนน้องเขาทำไม่เป็นนะครับ น้องเพชรตี้สวัสดีจ้าจากพี่เดินเด้อครับน้องเดียวไปไหนเนาะอ๋อ อยู่ข้างๆนี่นะครับผม อยู่ข้างๆนี่นะครับที่เจ้าที่เสียงจ้าก็นู่นนะครับนอนอยู่ ข้างหลังผมนะครับ ส่วนเจ้าเดียวก็อยู่ข้างในครับ ร้อยผมเปิดแอร์แต่ผมไม่เปิด <laughs> มันร้อยผมเปิดแอร์ครับผมไม่เปิดให้ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกท่านนะครับมาเบิ่งลางเห็ดด้วยกันครับไม่มีเห็ดดอก <laughs> นั่นครับอืมครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณ ทั้ง สิบเอ็ดท่านเด้อครับเด้อขอบคุณหลายครับ มาทักทายกันเวียนผ่านก็เวียนผ่านไปผ่านมาก็ขอบคุณนะครับผมเวียนผ่านก็ แต่กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็น เอ่อยูทูบเบอร์ <laughs> เงิน หลักแสนของเขามั่งครับ <laughs> หลักหมื่นยังไม่ถึงเลย ฝันกลางวันนะผมว่า <laughs> ขอบคุณครับกดก่อนครับผม เลื่อนผ่านได้เลยนะครับเลื่อนผ่านได้เลยครับไม่มีอะไรครับผมก็ล้างเห็ด จะ